ครับความชัดเจนของเหตุการณ์เครื่องบินมาเลเซีย เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด ตกเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยทางหัวหน้าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของรัฐบาลเยอรมันเนี่ยนะครับก็ออกมาระบุบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ถูกกองกำลังกบฏของยูเครนยิงตกด้วยบัคจรวดนำวิถีครับ
ค่ะ
สำนักข่าวอัลจาซีราระบุในรายงานผลการสอบสวนของนายเจอร์ฮาร์ดชินเดอร์หัวหน้าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของรัฐบาลเยอรมันหรือ บี เอ็น ดี ที่รายงานต่อคณะกรรมาธิการกิจการที่เป็นความลับของรัฐสภาเยอรมันช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมากล่าวถึงสาเหตุเครื่องบิน เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด ตกว่าเกิดจากการถูกยิงกลุ่มกบฏยูเครนจาก ขออภัยครับจากการถูกยิงกลุ่มกบฏยูเครนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียซึ่งยิงด้วยจรวดนำวิถีบัคที่มีหัวระเบิดหนักกว่า หนึ่งร้อย ปอนด์และก็มีระยะยิงกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร โดย บี เอ็น ดี นั้นกล่าวถึงผลสรุปในรายงานนะครับว่าเป็นผลจากการวิเคราะห์อย่างละเอียดร่วมกันกับการศึกษาภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงในช่วงที่ เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด ถูกยิงตกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งสำนักข่าวของรัสเซียเองก็รายงานตลอดช่วงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับว่า เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด ถูกเครื่องบินรบซู ยี่สิบห้า ของรัฐบาลยูเครนไล่ยิงจนเครื่องตก ขณะที่ผลการสอบสวนเบื้องต้นของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ระบุว่าในช่วงที่ เอ็ม เอช หนึ่งเจ็ด ถูกยิงตกนั้นมีเครื่องบินพาณิชย์อีกสามลำในพื้นที่ใกล้เคียงยืนยันว่าไม่มีเครื่องบินรบยูเครนขึ้นบินอย่างที่สื่อรัสเซียนั้นตั้งข้อสังเกตตลอดช่วงที่ผ่านมาครับ